สวัสดีค่ะ กัน จอมพลังทนไม่ไหวโพสต์ถึงว.วชิรเมธี หลังพาดพิงลูกเมียหนุ่ม กรรชัย เดือด กัน จอมพลังทนไม่ไหวโพสต์เคลื่อนไหวถึงพระนักเทศน์ชื่อดังว.วชิรเมธีหลังพาดพิงลูกเมียหนุ่ม กรรชัย เรียกว่าเป็นประเด็นร้อนที่โยงไปถึงวงการสงฆ์หลังจากที่มีการแชร์ภาพของบอสพอล วรัตน์พล วรัตน์วรกุล บอสใหญ่ของบริษัท The Icon Group ที่มักจะทำบุญบริษัทอยู่บ่อยครั้งและมักจะมีการนิมนต์พระชื่อดังมาสอนธรรมเทศนาอยู่เป็นประจำ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีการแชร์คลิปภาพพระเมธีวชิโรดมหรือท่านว.วชิรเมธี พระนักเทศน์ชื่อดังรวมอยู่ด้วย ก่อนที่ต่อมาในเพจ Facebook พระเมธีวชิโรดม ว.วชิรเมธี ได้โพสต์จดหมาย2แผ่น ซึ่งมีใจความสำคัญชี้แจงย้ำ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท The Icon Group หลังปรากฏคลิปวิดีโอเทศนาในกิจนิมนต์ของบริษัทดังกล่าวจนเป็นกระแสวิจารณ์อย่างกว้างขวาง และถูกยกเข้าไปพูดถึงในรายการดังที่มีหนุ่ม กรรชัยเป็นพิธีกร บางช่วงบางตอนของเนื้อหาจดหมายได้พูดถึงหนุ่ม กรรชัย ใกล้ทำตัวเป็นศาลเตี้ยเข้าไปทุกวัน ก่อนจะลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไปในเวลาต่อมา ล่าสุดทางด้านกัน จอมพลังถึงกับทนไม่ไหว หลังได้อ่านจดหมายแถลงการณ์ของพระว.วชิรเมธี โดยกัน จอมพลังได้โพสต์ระบุข้อความว่า นมัสการท่านว.วชิรเมธี ผมได้อ่านแถลงการณ์ของพระอาจารย์ว.ถึงพี่หนุ่ม กรรชัยแล้ว ไปเจอท่อนหนึ่งอยู่ดีๆ ท่านก็พิมพ์ขึ้นมาว่า ถ้าหนุ่มรักเมียรักลูก ก็ให้รู้ไว้ว่าศิษย์พระอาจารย์เขาก็รักพระอาจารย์เหมือนกัน เขาก็เจ็บปวดเหมือนกัน ผมพยายามทบทวนและทำความเข้าใจคำนี้ ถ้าคำนี้ออกจากปากของคนพาลก็คงเข้าใจได้ว่ามายุ่งกับกู ก็ระวังลูกศิษย์กูไปหาลูกหาเมียมึงนะ แต่ท่านเป็นพระกระผมคิดว่าท่านคงไม่ได้หมายความอะไรอย่างนั้น แต่สิ่งที่คิดว่าท่านไม่ควรทำคือการพาดพิงลูกเมียพี่หนุ่ม เพราะเขาไม่เกี่ยวอะไรเลย จึงอยากให้ท่านระมัดระวังคำพูดพาดพิงเด็กและผู้หญิงด้วยครับ เพราะอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดได้ด้วยความหวังดีครับ ขอบคุณที่นิวค่ะ